สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sa payakorn หรือสาไพ่ ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวง รายเดือนของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีสิงห์ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนนะคะ เราจะมาดูกันว่าชาวราศีสิงห์ในเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งสาได้เปิดไพ่ไว้ให้แล้วนะคะ สำหรับไพ่ใบแรกที่เปิดให้นะคะ เป็นไพ่พรหมญาณนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าการทำนายดวงเป็นการทำนายดวงโดยรวมโดยกว้างอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างดูอย่างมีสติ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์เป็นแนวทางนะคะ มาดูกันเลยไพ่ใบแรกไพ่พระลักษมี ไพ่พระลักษมีนะคะ ไพ่พรหมญาณที่เปิดไว้ให้นะ ไพ่พระลักษมีนะคะ สำหรับไพ่พระลักษมีเนี่ยเป็นไพ่ของผู้มีบุญ มีบุญ มีวาสนาดี อ่า อาจจะมีโชคลาภเรื่องทรัพย์สินเงินทองเป็นที่รักใคร่เมตตาของคนที่พบเห็น และก็มีผู้อุปถัมภ์ ค้ำชูนะคะ ที่สำคัญคือไพ่นี้เป็นชีวิตที่ดีๆ มีสิ่งดีๆในชีวิตมากมาย แล้วก็อาจจะประสบความสำเร็จหรือว่าร่ำรวยได้โดยง่ายนะคะ ชีวิตสุขสบายนะคะ ค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ สำหรับไพ่ทาโร่หรือไพ่ยิปซีนะคะ ได้เปิดไว้ให้แล้วนะคะ มาดูไพ่ใบแรกที่ได้นะคะ ไพ่ Hermit Hermit The Hermit เป็นไพ่ของผู้คงแก่เรียน หรือเป็นผู้ที่มีความรู้ มีความรอบรู้ หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือคุณเป็นคู่ คุณเป็นคนที่มี อ่า วุฒิภาวะ มีเรื่องของความรู้ มีความรู้ มีความสามารถ บางคนบางท่านอาจจะเป็นครูบาอาจารย์ ถ้าไม่ใช่ก็อาจจะชอบให้ความรู้ชอบสอนคนอื่น หรือพวกคนแก่เรียนนะคะ สำหรับ ชาวราศีสิงห์นะคะ ในเดือนนี้คุณจะเป็นผู้ที่แบบอยากศึกษาหาความรู้นะคะ แล้วก็ในในในเรื่องของต่างหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็มีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ แต่ว่าลึกๆนะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวง่ายนะคะ เหมาะที่ จะทำงานกลางคืน ถ้าใครทำงานกลางคืนนะจะดีนะ ทำงานพวกสถานบันเทิงนี่ก็ดีนะคะ งานกลางคืน นะคะ บอกว่าให้คุณ รู้จักรักตัวเอง แล้วก็รู้จักเก็บเงิน อดออม มัธยัสถ์ประหยัดนะคะ เพราะว่าให้ High Priestess ขึ้น High Priestess ไพ่ The High Priestess เป็นไพ่ที่แบบ เป็นผู้หญิงสวย มีเสน่ห์ ชอบแต่งตัว อะไรเงี้ย ลึกลับซับซ้อนนะคะ ฉะนั้นเงินอาจจะหมดไปกับตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีแบบมีเรื่องที่คิดไม่ตก วิตกกังวล คิดเยอะ คิดมาก มีปัญหารายล้อมเข้ามา นอนไม่หลับนะคะ มีพันธะหรือว่ามีภาระนะคะ มันทำให้หลายหลายสิ่งหลายหลายและ หลายหลายอย่างติดอยู่ในหัว มัน มันสลัดไม่หลุด ได้ไพ่แฮงแมนขึ้นมา และมีไพ่แปดถ้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเดือนนี้นะคะ ถ้าคุณก้าวข้ามความรู้สึก ซึมเศร้าท้อแท้สิ้นหวัง ถ้าคุณก้าวข้ามผ่านมันไปได้นะ ชีวิตคุณจะแฮปปี้เดีดีขึ้นนะคะ มีไพ่สาม ไม้เท้าขึ้นมา ไพ่สามไม้เท้าบอกว่าคุณน่ะควรจะ มองหางาน มองหางาน อาชีพเพิ่มเติมหรืองานอย่างอื่นเพิ่มอาชีพเสริมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพิ่มเติมได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า บางทีงานที่คุณทำอยู่นะคะ หรือว่าคนที่ใกล้ชิดกับคุณ หรือว่าคนที่อยู่ อาจจะเป็นเพื่อน เป็นเพื่อนร่วมงานเป็นอะไรเงี้ย เขาไม่ค่อยจริงใจ ไม่ค่อยซื่อสัตย์กับคุณนะคะ เขาชอบเข้ามาเพื่อหาผลประโยชน์ หรือว่าทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ชอบแทงข้างหลังประมาณนี้นะ แล้วก็มีไพ่ Knight of Wands Knight of Wands ก็จริงๆคุณเป็นคนที่ไม่ย่อท้อนะ คุณเป็นคนสู้นะ สู้แบบสู้ในเรื่องของการทำงานนะคะ และที่สำคัญคุณชอบเรียนรู้ เรียนรู้ที่จะเริ่มต้นงานใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรืออยากทำอะไรให้มันดีให้มันต่อยอดไปได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปิดให้ทีละเรื่องนะคะ สำหรับในเรื่องของการงาน การงานชาวราศีสิงห์มาดูซิว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานชาวราศีสิงห์นะ การงานคุณมีความมุ่งมั่น คุณมีความตั้งใจ คุณมีความอดทนแต่ งานที่จะดีเหมาะกับคุณเป็นงานเรื่องของการ งานการสื่อสารนะคะ งานบางอย่างมันต้องพูด มันต้องบอก มันต้องสื่อสารออกไป มันถึงจะดีนะคะ แล้วก็ งานของคุณจะเริ่มมั่นคง หรือว่าสามารถที่จะต่อยอดไปได้นะคะ ในสิ่งที่ทำอยู่นะ ฉะนั้นไม่ว่าใครจะทำงานอะไรนะคะ ต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจนะคะ ในเรื่องของการงานนะ มาดูในเรื่องของ อ่า มาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินไพ่ที่ออกมาสี่เหรียญ สี่เหรียญเนี่ย เรื่องของเงินนะคะ คุณจะต้องรอบคอบ ต้องมีความประหยัด อดออมมัธยัสถ์นะคะ รู้จักเก็บหอมรอมริบนะ ในเรื่องของการเงินของคุณ จะหมดไปกับเรื่องของกิน บางคนอาจจะหมดไปกับเรื่องของกินของใช้ เรื่องของการแต่งตัวนะคะ เรื่องของการเที่ยวกลางคืนนะ บางคนแบบทำตัวป๋า ทำตัวเหมือนตัวเองดูดี มีเสน่ห์หวานเสน่ห์นะคะ แล้วก็ เห็นไหมคะ มีไพ่เดิมใบเดิมขึ้นมาอีกละ ไพ่ไฮพิเทสนะคะ ชอบแต่งตัวสวยนะคะ เงินจะหมดไปกับสิ่งเหล่านี้นะคะ แล้วสุดท้ายทำให้คุณรู้สึกทุกข์ใจนะคะ บางทีสิ่งที่ทำไปแล้วอ่ะ มันต้องมานั่งเสียใจทีหลังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ไม่ต้องไปเสียใจสิ่งที่มันพลาดมาแล้วมันเป็นบทเรียนนะคะ เริ่มต้นใหม่ก็ไม่สาย ก้าวก้าวข้ามอารมณ์ความรู้สึกช่วงนี้ให้ได้นะคะ มาดูในเรื่องของโชคลาภ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้จะมีโชคลาภไหม โชคลาภของคุณนะ โชคลาภของของคุณต่อให้ใครเอามาให้คุณก็ ยากที่จะจะมี แต่ถ้าจะได้ได้จากคนที่คุณรักคู่ครองของคุณนั่นแหละนำมาให้นะคะ โชคลาภนะ โอเค มาดูเรื่องสุขภาพกันหน่อย สุขภาพช่วงนี้บางคนอาจจะเวียนหัว หรือปวดช่องท้องได้ บางคนบางผู้หญิงก็อาจจะเป็นกับมดลูกได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ถามว่า เอ่อ มันโอเคไหม สุขภาพคุณดีนะคะ ไม่มีอะไรแย่เลยนะคะ คุณสุขภาพดี อิ่มน้ำสำราญนะคะ แล้วก็มีความสุขดีนะคะ สุขภาพแฮปปี้ดี สุขภาพไม่มีอะไรแข็งแรงดีว่างั้นเถอะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูก่อนที่จะดูความรักนะคะ อ่า ก่อนที่จะดูความรักเดี๋ยวจะเปิดไพ่ว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ในเดือน มีนาคม อ้าว ไพ่บอกว่าก้าวหน้า อ้าว คนเราจะก้าว จะก้าวไปข้างหน้าได้นะคะ จะต้องมีความมุ่งมั่น มีความตั้งใจ มีความหนักแน่น และที่สำคัญปัญหาที่เข้ามา บางทีช่วงนี้ปัญหาเข้ามา ปัญหาถาโถมเข้ามาเยอะนะคะ ฉะนั้นจะต้องรู้จักวิธีการแก้ไขปัญหา แก้อย่างไร ค่อยๆคิด ค่อยๆทำ หรือค่อยๆเรียงลำดับความสำคัญในการแก้ไขปัญหานะคะ โอเค นี้สิ่งที่ไพ่อยากบอกนะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูกันว่า เรื่องของความรักเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขออนุญาตเก็บไพ่แล้วจะเปิดความรักให้นะคะ ความรักนะคะ จะเปิดไพ่ความรักให้ โอเค ไพ่ความรักจะเปิดในคนโสดก่อนเลย คนโสด คนที่มีคนคุยแล้วก็คนที่มีคู่นะคะ ความรัก ของคนโสดนะคะ ชาวราศีสิงห์ใครโสดนะคะ ก็เข้ามาดูตรงนี้นะ คนโสดนะคะ ชาวราศีสิงห์ในเรื่องของความรักนะ ดูไพ่สเตรนขึ้นมาก่อนเลยค่ะ คนโสด เก้าไม้เท้า คุณ เหนื่อย คุณเหนื่อย บางทีคุณ คุณเป็นคนเก่ง คนแกร่งแหละ แต่บางทีมันเบื่อหน่าย เหนื่อย เบื่อหน่ายในเรื่องการงาน แล้วก็เลยเหมือน ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่ ด้วยความที่จะต้องเก็บเงิน หรือบางคนบาง บางคนอาจจะแบกรับภาระอะไรค่อนข้างจะเยอะนะคะ ในเรื่องของความรัก ต่อให้มีมามันก็จบ ต่อให้มีมามันก็จบ มันเหมือนกับว่ามัน มันไปไม่ถึงไหนนะคะ มันไปไม่ถึงไหน เพราะว่าด้วยความที่คุณอาจจะมีภาระมีพันธะอะไรเยอะแยะนะคะ และที่สำคัญในเรื่องของการเงินนะ คุณอยากมีความมั่นคงในเรื่องของการเงิน อยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ คุณก็เลยบางทีปล่อยให้เป็น เป็นไปตามธรรมชาติ เป็นไปตามแบบกงล้อแห่งโชคชะตานำพาไปแล้วแต่เลยประมาณนี้นะคะ แล้วก็เออจริงๆคนเราก็อยากมีความมั่นคงแหละ อยากมีความมั่นคงในเรื่องของการงานก่อน ขออนุญาตเก็บไพ่ตรงนี้ อยากมีความมั่นคงในเรื่องของการงานก่อนนะคะ การงานการเงินอะไรเงี้ย มีความมั่นคงก่อนคุณถึงจะอยากมีความรักนะคะ เพราะว่าไพ่ความรักมันออกมาแบบนั้นเลยนะคะ เห็นไหมคะ ได้ไพ่สี่ไม้เท้า สี่ไม้เท้าคุณอยากมั่นคงในเรื่องของการงาน อยากมั่นคงในเรื่องของครอบครัว ไม่อยากแบบว่าคบกันไปแบบ แล้ว แล้วไม่มีความชัดเจนอะไรมาเนี่ยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวดูสิ ไพ่นางฟ้าจะอยากบอกว่าอะไรบ้าง ไพ่นางฟ้าบอกว่า ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้คุณได้เรียนรู้ว่าคุณในเรื่องของความสัมพันธ์คุณจะทำอย่างไร แล้วก็มันมีปัจจัยอะไรเยอะแยะเข้ามานะ ทำให้ความสัมพันธ์มัน ไม่ไปถึงไหน แล้วก็สุดท้ายคุณก็จะมีคนเข้ามาอยู่ แต่ก็จะเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณแหละนะคะ คุณจะเจอ เจอเพื่อน นะ เพื่อนที่มาคอยให้ความช่วยเหลือ อาจจะคอยดูแลช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อน คอยเทคแคร์กันเหมือนเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนโสดนะ มาดูสิ ไพ่ Guardian Angel บอกว่า อย่างไรบ้าง คนโสดนะ Nine of Abundance นะคะ จริงๆคุณโสดแล้วก็มีความสุข คนโสดคุณมีความสุข ชีวิตมันโอเคแล้ว ช่วงนี้ถึงจะทำงานเหนื่อย ถึงจะทำงานหนัก แต่ว่ามัน มันก็มีความสุขอีกอย่างหนึ่งนะ สำหรับ สำหรับคนที่โสดนะ โอเค ทำตัวเองให้มีความสุขให้มีสนุกนะคะ อันนี้คือของคนโสดนะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสำหรับ ท่านที่มีคนคุยเนาะ คนไหนที่มีคนคุยนะคะ มาดูกันว่า สำหรับคนที่มีคนคุยในเรื่องของความรักจะเป็นอย่างไรบ้าง อ่า สำหรับท่านที่มีคนคุยนะคะ มาดูซิ ว่าจะไปถึงไหนยังไง สำหรับท่านที่มีคนคุยคุณได้ไพ่เดวิลเข้ามาก่อนเลย ช่วงนี้อาจจะมีติกิเลสมีตัณหาเข้ามาเยอะ <laughs> ตัณหาราคะเข้ามาเยอะนะคะ สำหรับท่านที่มีคนคุยแล้วคุณก็ยุ่งในเรื่องของการงานนะคะ คนที่เข้ามาเขาอาจจะแบบ เขาก็ยุ่งเรื่องการงาน เขาเหมือนอยาก ต่อสู้อยากฟันฝ่าอยาก เอ่อ อยากมั่นคงในเรื่องของการงาน อืม ปัญหาคืออยากมั่นคงในเรื่องของการงานนี่แหละ นะคะ อยากมั่นคงในเรื่องของการงานก่อน การงานมั่นคงชีวิตคู่มั่นคงอะไรเงี้ย ก็เลยแบบว่าจะต้องช่วงนี้คุยกันไปก่อน อืม แต่บางทีคุยกันนะ คุยกันมันก็ได้แค่คุยนะ ก็จะมีเรื่องทำให้ทะเลาะกันอะไรกัน บางทีความคิดเห็นไม่ลงรอย บางทีอยู่ไกลกันจะต้องเดินทางไกลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อ่า นะคะ ปัญหาของพวกคุณคือ อ่า มีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ย อ่า มองว่าอีกคนเป็นแค่ คนคุยอ่ะ เป็นตัวสำรองหรือ อืม เดี๋ยวไพ่เดอะมูนขึ้นมา เลยทำให้คิดเยอะคิดมากนะคะ อาจจะเป็นตัวคุณก็ได้ตัวเขาก็ได้นะคะ สลับกันก็ได้นะ อาจจะคิดมากคิดเยอะนะคะ แล้วก็มีไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ คือในเรื่องของความรักอาจจะ อาจจะมองเขามองว่าคุณเป็นตัวสำรองนะ บางคนสุดท้ายแล้วก็คือ อาจจะเป็น เป็นน้อยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีไพ่ High Priestess ขึ้นมาเนาะ อืม ทำให้เกิดการทะเลาะกันได้นะ เออ มาดูสิ เกิดการทะเลาะวิตกกังวล อืม อดทน ไพ่บอกว่า บอกว่า บอกว่า <laughs> พ่อบอกว่าจริงๆแล้วก็ อืม นะคะ เออ ไพ่บอกว่าจริงๆคนที่คุยกันอ่ะ คุณมีโอกาสได้ถึงขั้นมั่นหมายกันนะ เอนเกจเลยนะ ถึงขั้นขนาดว่าขั้นได้มั่นหมายกันนะ แต่ แต่มันมีบางสิ่งบางอย่างที่มัน มันไม่ถูกต้องด้วยสถานการณ์อย่างนี้ อาจจะเกิดอะไรบางสิ่งบางอย่างขึ้น ซึ่งบางสิ่งบางอย่างที่เกิดขึ้นนะ อาจจะมี ใครบางคนในอดีตกลับเข้ามาหาในชีวิตของคุณ นะ หรืออีกอย่างหนึ่งอาจจะมีมือที่สามมีอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้ามามันเลยทำให้ คุณอาจจะไขว้เขวได้ นะคะ สำหรับคนที่มี คนคุยนะ ไพ่บอกแนะนำว่า Seven of Abundance นะคะ ไพ่บอกว่า บางสิ่งบางอย่าง บางทีความฝัน นะคะ มันก็ค่อยๆให้ ค่อยๆ ค่อยๆให้เจริญเติบโตนะคะ ไม่ต้องไปกังวลมาก บางทีมันอาจจะยุ่งยากเกินไป หรือมีปัญหาอะไรมากเกินไป แต่คุณไม่ต้องกังวล เวลามันจะช่วย เวลามันจะช่วยให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเข้าที่เข้าทางเองนะคะ โอเค นะคะ สำหรับคนที่มีคนคุยไม่ต้องกังวลนะ เออ ปล่อยให้เวลามันเป็นตัวจัดการปัญหาแล้วก็หลายๆอย่าง ไปนะคะ ช่วงนี้คุณอาจจะต้อง อยู่นิ่งๆเฉยๆไปก่อน อ่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า สำหรับคนที่มีคู่ชาวราศีสิงห์ คนที่มีคู่นะจะเป็นอย่างไรบ้าง คนที่มีคู่แล้วแต่งงานแล้ว ถ้าชีวิตดีก็ไม่ต้องดูก็ได้นะคะ ในเรื่องของ คนที่มีคู่ ไพ่ใบแรกได้ไพ่เมจิเชียนขึ้นมาค่ะ ว้าว อืม ไฮบริเทสออกตลอดเลย ออกตั้งแต่ตอนไพ่ทั่วไปแล้วนะ แสดงว่า แสดงว่า ในเดือนนี้ <laughs> ในเดือนนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์จะต้องพัวพันกับ อ่า เรื่อง อ่า เรื่องนี้ <laughs> นะคะ มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับคุณ มีบางสิ่งบางอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณ คุณอาจจะเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวสำรอง หรืออาจจะไม่สำคัญ มันทำให้คุณรู้สึกปวดหัว บางคนอยากกลับไปโสดอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามีไพ่จัสติกขึ้นมานะคะ ไพ่จัสติก เป็นความยุติธรรมคุณ และจะมีการเปลี่ยนแปลง มีบางสิ่งบางอย่างเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณได้ นะคะ ชีวิตคู่ของคุณได้ Temperance แต่มันเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ แล้วก็บอกว่าคุณน่ะอย่าเอาแต่ปัญหาของคุณคืออารมณ์ อารมณ์ความรู้สึก แล้วก็เรื่องของความรักนะคะ คุณลอง อ่า เปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ลองหันกลับมารักกันเหมือนเดิม อย่าเบื่อหน่าย อย่า เอ่อ บางคนเบื่อหน่ายนะ บางคนเบื่อ เบื่อ เบื่อก็เลยอยากหันหน้านี้ แต่ต้องบอกว่าให้ทำตัวให้เหมือนเริ่มรักกันใหม่ๆ เห็นไหม Wheel of Fortune สุดท้ายก็คือเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพาแหละ มันเป็นอาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณช่วงนี้แบบว่า บางทีด้วยความที่ เหนื่อยจากการทำงานนะคะ เหนื่อยการทำงาน บางคนเหนื่อยกับเลี้ยงลูก บางคนเหนื่อยกับชีวิตครอบครัว เหนื่อยกับปัญหาครอบครัว เลยอยากทำตัวแบบเป็นคนโสด อืม อยากโสด อยากอยู่คนเดียวนะคะ อืม มันมีหลายๆอย่างนะ ไพ่บอกว่า อืมไพ่อืมไพ่บอกแล้วนะว่า ไพ่นางฟ้าบอกว่า เอ่อให้คุณทำตัวให้มันแบบแฮปปี้ทำความทำตัวเองให้มันมีความสุข มีความสนุก แล้วก็ อ่า release your ex นะคะ ให้เวลาเป็นตัวที่เคลียร์พลังงาน energy ที่มันที่มันไม่ดีอะพลังงานลบที่อยู่ในตัวคุณอะให้มันเคลียร์พลังงานที่ไม่ดีออกไป แล้วก็เอ่อ เขาบอกว่าถ้ามันยังไม่โอเคถ้ามันไม่โอเคให้คุณแบบ ลองคิดดูว่า อันไหนที่มันไม่โอเค แล้วก็คุณก็จะรู้ว่าสิ่งที่ สิ่งที่เป็นอยู่ณตอนนี้ทำอย่างไรความสัมพันธ์มันถึงจะไปต่อได้นะคะ แต่จริงๆของคุณบางทีมันเป็นช่วงจังหวะ จังหวะเวลาเป็นกงล้อแห่งโชคชะตานำพานะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงจังหวะชีวิตของคุณก็ได้นะคะ ก็คือบางทีมันมีพลังงานลบเข้ามาเยอะเกินไปทำให้คุณเบื่อคุณเหนื่อยนะคุณอยากอยู่โสดอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยบางคนเป็นนะคะ ฉะนั้นก็อ่าลอง กลับ มาเริ่มต้นใหม่นะ เริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นอันที่สดใสกว่า <laughs> นะคะ แต่ถ้าใครดูแล้วครอบครัวคุณแฮปปี้ดีไม่ต้องดูก็ได้นะคะ ผ่านได้ไม่เป็นไรค่ะ เนาะไพ่บอกว่า helper of thoughts ที่สำคัญคุณต้องเยียวยาเรื่องความคิดของคุณนะ ความคิดของคุณนี่แหละจะเป็นตัวที่ทำให้คุณรู้สึกแบบ ไม่โอเคนะคะ เพราะนั้นคุณต้องคิดบวกนะคะ คิดบวกเยอะๆ เวลามันจะทำให้หลายๆสิ่งหลายๆอย่างดีขึ้น ที่สำคัญคุณต้องมาทบทวนนะ move on แล้วก็ทบทวนสิ่งที่มัน ผ่านมา สิ่งที่คุณพบ สิ่งที่คุณเจอนะคะ ทบทวนดูซิว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ซะ ทำตัวเองใหม่ แล้วชีวิตมันจะแฮปปี้ดีขึ้นนะคะ อันนี้คือไพ่ของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอให้ชาวราศีสิงห์โชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ